ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะมื้อนี้ Gibsy นางสาวส่าสะใภ้เยอรมันนะคะ ครัวสาวไทยในต่างแดนนะคะมื้อนี้สิพาเพื่อนๆมาเฮ็ดแกงผักขี้เหล็กนะคะ แกงกะทิเนาะพี่น้องเนาะ แกงกะทิมื้อนี้เราสิกินกับข้าวเจ้าเนาะเพราะว่า <laughs> บ่ได้ซื้อข้าวเหนียวเนาะสิเลยมาเฮ็ดแกงกะทินะคะ ใส่บักหอย บักหอยอันนี้ที่มันเป็นสีนี้เพราะว่าต้มใส่กับน้ำอันผักขี้เหล็กก็เด้อผักขี้เหล็กก็บ่แม่นขี้เหล็กบ้านเราเด้อพี่น้องผักขี้เหล็กเยอรมันนะคะ เนาะช่วงนี้ต้องกินอะไรที่มันขมๆไปก่อนนะคะ อืม เดี๋ยวเรามาหั่นหมูกันเลยเนาะพี่น้องนะคะก็สิใส่บ่แม่นหมูสามชั้นเด้อพี่น้อง ถ้าเกิดผู้ใดมีหมูสามชั้นก็ใส่หมูสามชั้นเด้อถ้าสาวๆสิใส่หมูนี่เลือก ช่วงที่มันมีมันแหน่จักหน่อย ใส่น้อยใส่หลายแล้วแต่เด้อค่ะ มีดก็จั่งบ่เข้า <laughs> นะคะ แล้วก็ตอน ตอนจั่งใดก็ตามใจชอบนะคะ ตอนใหญ่ตอนน้อย ตอนสี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม ถ้าเกิดผู้ใดบ่มักหมูแบบเป็นเนื้อจั่งซี้นะคะ ก็เอาไปไปเจียว ไปทอดให้มันกรอบก็ได้นะจ๊ะ แล้วแต่ผู้ใดเด้อพี่น้อง แต่ว่าอันนี้สาวซ่ามีหอยแล้ว แต่ว่าก็อยากกินหมูก็เลยสิใส่หมูนำซั้นเดะนะจ๊ะ ส่วนผสมของเราก็ มีประมาณนี้นะจ๊ะ น้ำกะทิ หอย พริกแกงเผ็ด แล้วก็หอม กับข่า ขิงข่า เออข่านะคะ แล้วก็อันผักขี้เหล็ก หมูนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยเนาะ เปิดไฟนะจ๊ะ อืม ส่วน อ่า เครื่องปรุง อันแซ่บนัวนั่นเราค่อยไปปรุงตามใจชอบนะพี่น้องก็มีหยังหลาย มีน้ำปลา มีเกลือ มีกระจกกระแจะกะปินะคะ แล้วแต่นะจ๊ะ มาค่ะ นะคะ ตอนนี้หม้อเราก็เริ่มเดือดแล้วเนาะพี่น้องเนาะเราก็สิใส่กะทิลงไปเลยนะคะ ใส่กะทิลงไปนะจ๊ะ คนเด้อ เคี่ยวนิดนึงนะคะ จากนั้นเราก็สิใส่พริกแกงแดงของเราลงไปนะจ๊ะ คนบัดทีนี้ คนนะคะ เคี่ยวตีจนว่าพริกแกงเรามันละลายเนาะพี่น้อง ละลายนะคะ <laughs> ภาษาบ้านข่อยเว้าจั่งซี้เด้อพี่น้อง <laughs> ข่อยเว้าเหนือไทยอำเภอเพ็ญอุดรอำเภอเพ็ญเด้อพี่น้องเว้าจั่งซี้เนาะค่ะ เคี่ยวไปเลยค่ะ เคี่ยวไปรอให้มันละลายนิดนึงนะคะ แล้วก็ถ้าผู้ใดจะใส่กะปิก็ใส่ตอนนี้เลยนะคะ ใส่กะปินิดนึงนะคะข่อยมักข่อยจะใส่นิดนึงค่ะ นิดเดียวอีหลีผู้ใดบ่มักก็บ่ใส่เด้อพี่น้อง มันก็สิได้ละลายไปพร้อมกันกับพริกแกงเนาะ อืม นี่ ตอนนี้ก็ได้ยินเสียงฟดแล้วบ่บึบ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 นะคะ คนเด้อพี่น้อง คน อืม หอมอ่ะที่นี่ หอมกะทิ หอมเครื่องแกง หม้อเริ่มมันเดือดแล้วกัน หอม เนาะ ค่ะ ค่ะเพื่อนๆก็สิได้ประมาณนี้เนาะ พอหม้อเขาเดือดเต็มที่ เราก็สิใส่หมูนะคะ แล้วทีนี้ก็ใส่หมูลงไปเลยนะคะ หมูนี่แล้วแต่ผู้ใดมักหมูแบบใดเด้อพี่น้อง หมูสามชั้นหมูหยังก็ใส่ลงไปเลยเด้อ ซาซาไม่หมูอันนี้ซาซาก็จะใส่หมูนี่เนาะ ค่ะ คน อ่า คนให้หมูเฮาหมาดๆสุกนิดนึงนะคะ จากนั้นก็จะใส่บักหอยนะคะ หอยเชอรี่ลงไปเลยนะจ๊ะ โซเบิ่งพี่น้องแต่ส่ำนี้ก็เป็นตาแซ่บแล้ว จากนั้น <laughs> ก็ใส่หอมกับข่าลงไป ผัดไปนิดนึงจ้ะ ค่ะเพื่อนๆนะคะพอเราอ่าผัดหมูกับหอยสุกมาได้ประมาณนี้แล้วเนาะเราก็สิเติมใส่ผักขี้เหล็กเราลงไปเลยเด้อบัดนี้เด้อนะจ๊ะใส่ลงไปเลยจ้ะเต็มหม้อพอดี <laughs> เออค่ะก็สิได้ประมาณนี้อั่วรั่วจั่งซี้ล่ะค่ะนะคะมาทีนี้เราก็สิเติมน้ำค่ะนะคะ เติมน้ำเราก็สิใส่จากกระป๋องกะทิเราว่าหั้นล่ะนะคะ so คนบัดนี้ เห็นบ่เป็นตากินบ่พี่น้อง รอให้เดือดแป๊บหนึ่งนะคะมาค่ะพี่น้องนะคะ ตอนนี้หม้อเราก็เดือดได้ที่เลยนะคะ เห็นบ่ทั้งหมูทั้งหอยเราก็โอ๊ยนะคะบัดนี้มาปรุงกันเลยค่ะ น้ำปลานะจ๊ะน้ำตาลผงนัวนิดเดียวนะจ๊ะนิดเดียวค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ นี่ เบิ่งดูพี่น้อง มา เสร็จแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้านะคะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะพี่น้องนะคะ ตักข้าวร้อนๆถ่าเลยจ้า พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า มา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 